สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี แฟนเพจ ทุกทุกท่านของเพจพระเอกเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งนะครับผมในวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ สิบสาม เมษายนหรือประเพณีสงกรานต์ของเรานั่นเองนะครับ ก็อยากจะมาอวยพรให้แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะครับผมมีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเงินทองไหลมาเทมาดัง สายน้ำที่เราได้เคยสาดเล่นกันนะครับ แต่สำหรับปีนี้อาจจะไม่ได้เล่นน้ำกันก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็สามารถส่งต่อความสุขกันผ่านโทรศัพท์ผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์กันได้นะครับผมในวันนี้ ก็อยากฝากแม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะครับผม ติดตามเพจพระเอกเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ความรักความเมตตากับพระเอกตัวเล็กๆคนนี้แบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ